ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะติติง มีสิทธิ์ที่จะวิจารณ์
สิทธิ์ที่ว่านี่ครับคำว่าสิทธิ์ที่คุณกล่าวอ้างว่ามีสิทธิ์ไอ้สิทธิ์ที่ว่าเนี่ยอ้างสิทธิ์ตามกฎหมายข้อไหนครับมีกฎหมายบัญญัติไว้หรือสิทธิ์ที่คุณคิดขึ้นมาเองเราพูดกันในฐานะเราเป็นประชาชนคนไทยอยู่ภายใต้กฎหมายมีกฎหมายบัญญัติไว้ผมถามแพรรี่หน่อยสิทธิ์ตามบทบัญญัติกฎหมายข้อไหน
สิทธิและเสรีภาพของประชาชนรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ฉบับที่ ยี่สิบ ในหมวดที่ สาม สิทธิและเสรีภาพของปวงชนชาวไทย มาตรา สามสิบสี่ ทุกคนมีเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น การพูด การเขียน การพิมพ์ การโฆษณา ประชาชนจะกระทำการใดก็ได้ ตราบที่ไม่ขัดต่อรัฐธรรมนูญ ไม่ผิดกฎหมาย โดยในหมวดหนึ่ง บททั่วไป มาตรา สี่ ได้ระบุว่า ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ สิทธิ เสรีภาพ และความเสมอภาคของบุคคล ย่อมได้รับความคุ้มครอง ปวงชนชาวไทย ย่อมได้รับความคุ้มครองตามรัฐธรรมนูญเสมอกัน สิทธิและเสรีภาพของประชาชนได้ถูกบัญญัติไว้ในหมวดที่ สาม สี่ และ ห้า ในหมวดที่ สาม ประกอบด้วย ยี่สิบห้า มาตรา มาตรา ยี่สิบห้า การใดที่ไม่ได้ห้ามหรือจำกัดไว้ในรัฐธรรมนูญหรือในกฎหมาย ย่อมมีสิทธิและเสรีภาพที่จะทำการนั้นได้ และได้รับความคุ้มครองตามรัฐธรรมนูญ ตราบใดที่ไม่ละเมิดสิทธิหรือเสรีภาพของบุคคลอื่น มาตรา ยี่สิบแปด ทุกคนย่อมมีสิทธิและเสรีภาพในชีวิตและร่างกาย มาตรา สามสิบเอ็ด ทุกคนมีเสรีภาพในการนับถือศาสนา มาตรา สี่สิบสี่ ประชาชนมีเสรีภาพในการชุมนุมโดยสงบและปราศจากอาวุธ ตามระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข